สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุธิดารัตน์ มณีโชติ ชั้น ปวช 3/1 การบัญชี เลขที่ 28 วันนี้จะมาอธิบายวิชาการบัญชีต้นทุนเบื้องต้น บทที่ 4 เรื่อง การบันทึกบัญชีรายการวัตถุดิบค่ะ วันนี้เราจะมีตัวอย่างของกิจกรรมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งนะคะ มีรายการดังต่อไปนี้ค่ะ วันที่ 1 มีนานะคะ ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ 50,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% บันทึกรายการว่า เดบิต วัตถุดิบ 50,000 บาท เดบิต ภาษีซื้อ 50,000 คูณ 7% ได้ 3,500 บาท แล้วก็เครดิตเจ้าหนี้การค้า 53,500 บาทค่ะ เราก็จะอธิบายรายการว่าซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อค่ะ วันที่ 2 นะคะ จ่ายค่าขนส่งวัตถุดิบเข้า 1,000 บาท อันนี้เราจะบันทึกรายการเป็นแบบ perpetual นะคะ perpetual ก็คือเราจะไม่บันทึกคำว่าค่าขนส่งเข้า แต่เราจะบันทึกค่าขนส่งเข้าเป็นคำว่าวัตถุดิบแทนนะคะ เราก็จะเดบิตวัตถุดิบ 1,000 บาท เครดิตเงินสด 1,000 บาท อธิบายรายการว่าจ่ายค่าขนส่งเข้าค่ะ วันที่ 5 นะคะ ส่งคืนวัตถุดิบ 2,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ส่งคืนวัตถุดิบนะคะ เราก็จะไม่บันทึกว่าส่งคืนวัตถุดิบ เราจะบันทึกว่าวัตถุดิบแทนนะคะ เราก็จะมาบันทึกรายการว่าเดบิต เจ้าหนี้การค้า เครดิตวัตถุดิบ 2,000 บาท เครดิตภาษีซื้อ 2,000 คูณ 7% ได้ 140 บาท 140 บาท บวก 2,000 บาท ก็จะได้เป็นเจ้าหนี้การค้า 2,140 บาท อธิบายรายการว่าส่งคืนวัตถุดิบที่ชำรุดค่ะ วันที่ 10 นะคะ เบิกวัตถุดิบใช้ไป 30,000 บาท เดบิต งานระหว่างทำ 30,000 บาท เครดิต วัตถุดิบ 30,000 บาท อธิบายรายการว่าเบิกวัตถุดิบใช้ไปในการผลิตค่ะ วันที่ 18 นะคะ จ่ายชำระหนี้ค่าวัตถุดิบได้ส่วนลด 2% เดบิต เจ้าหนี้การค้า เครดิต เงินสด 50,400 บาท เครดิต ส่วนลดลับ 960 บาท 960 บาทนะคะ มาจากซื้อวัตถุดิบ 50,000 บาท ลบส่งคืนสินค้า 2,000 บาท ก็จะเหลือ 48,000 บาท คูณส่วนลด 2% ก็จะได้ 960 บาทค่ะ เราก็จะอธิบายรายการว่าจ่ายชำระหนี้และได้รับส่วนลด 2% นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของการบันทึกบัญชีแบบ Perpetual นะคะ ดิฉันหวังว่า ผู้ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ